ลาบไข่ต้มมาแล้วครับทำง่ายอร่อยต้นทุนต่ำครับ ขั้นตอนแรกนะครับตั้งหม้อครับแล้วก็เทน้ำใส่ลงไปนะครับอันนี้ผมใช้เป็นน้ำร้อนนะครับเพราะว่าผมต้มไว้แล้วจากนั้นนะครับใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับเราจะทำการใส่ไข่ไก่ลงไปครับใช้เวลาต้มประมาณ6นาทีนะครับ จะบอกว่าแก๊สที่บ้านหมีซีดเนี่ยไม่ค่อยร้อนเลยนะครับไม่รู้เป็นอะไรหม้อมันเล็กไปหรือว่าเตามันกระจายไฟออกข้างนอกหมดนะครับ คือต้องทำการปิดฝาหม้อครับมันถึงจะเดือดนะครับ อันนี้เราก็ต้มครบ6นาทีแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำมาแช่น้ำเย็นครับนี่ วันนี้เราใช้ไข่ไก่4ฟองนะจากนั้นก็ทำการปอกเปลือกครับ อาจจะไม่ได้แบบมืออาชีพเท่าคนอื่นนะครับคนอื่นปอกเนี่ยน่าจะสวยงามเนื้อเนียนนะครับหมีซีดปอกเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่นะครับแต่ไม่เป็นไรครับทำกินเองครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะนำมาผ่านะครับนี่ ไข่1ลูกเราจะผ่าเป็น4ชิ้นนะครับ หรือว่าใครจะทำชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะก็คือหั่นเป็น8เลย ก็หั่นอีกด้านหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยครับจากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยผงรสดีพริกป่นนะครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับ อันนี้ข้าวคั่วจะซื้อหรือว่าจะตำเองก็ได้นะ ตามด้วยน้ำปลาครับ และน้ำมะนาว ต่อมานะครับเราจะใส่หอมแดงซอยกับผักชีลงไปครับ อันนี้จริงๆต้องควรใช้เป็นผักชีฝรั่งเนาะแต่ว่าหมีซีดไม่มีผักชีฝรั่งเลยใช้ผักชีไทยแทนนะครับจากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยครับตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยครับ เมนูง่ายๆวันนี้นะครับเมนูลาบไข่ต้มนะครับเป็นเมนูต้นทุนต่ำนะครับที่ทำกินได้ง่ายๆที่บ้านเลยยังไงก็ฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ลองทำตามดูนะทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปมาใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับ